พี่น้องเลยมื่อนี้ก็มาอัปเดตคือเก่าพี่นอพอพ้องทั้งครอบครัวเกื่อนซานของน้องลินดาพี่น้องเลยเนาะหลังจากขึ้นเฮือนใหม่พี่น,องงนอ้องเลยเนาะทุเพิ่นก็เก็บปวดทั้งพ่มสะอาดเป็นทีเรียบร้อยหมดเลเด้๋จูดขยุ่มขยะพี่น้องเลยเนาะพ่นป่าทั้งลุงเพิ่นกัอันนี้เนาะเดี๋ยวจะไปสอบถามเพิ่นเล็กๆหน่อยๆเน้อนเลยป่าลุงเพิ่นกัว่าทั้ง แล้วร้านถึนงเขาเฮียนแหละเนาะ<ด>สบายดีดยอ่าเป็นจังไดยอยู่ดีมีแห้งบอ<ด>ไม่จักขึ้นเฮือนใหม่<ด>สองคืนที่สองเนาะสามมื่อไหรสามมื่อนี่แหละตอนเฮือนใหม่แม่นบ่ขึ้นที่สองออมั้งบ่อสาขึ้นที่สามบอมมเออขึ้นที่สามเนาะลืมไปพี่นอ้องไหนวันนี้ ก็ได้มาอัปเดตขึ้นที่สองวันเนาะมือแรกเลยขึ้นที่สามเนาะวันนี้นอนสามคืนเป็นอะไรอันร้านนอนอันนะรับพันดีอยู่บ่ะคนบบอกเลขบอกเบพว่อวะสบายดีสบายดีสบายดีโอห็นใหม่เนาะจากคน โอ้ดีสบายดีสื่อนอกงั้นสื่งงัโอ้ของเจ้ามาใหม่เน้โดยสบายดีสื่งลูกโดตั้งใจเฮียนเด้อมาขู่มือเด้อในครูผดอนขู่มือเด้ออือือเอาสบายดีสาวครูสบายดี Chào Vinh ta, đi Rồi, tặng chai hiền đó Rồi Ok, bình rồi nó สบายดีพ่อแม่พี่น้องน้องเบิร์ตสุภูสุคนพี่น้องเ๋ยเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องยูทูบบอหลาสายบุญคุณธรรมคือเก่าพี่น้องเนาะเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเยทักทายสบายดีเอฟซี FC ทางผังไทยและเอฟซีทางผังลาวและเอฟซีต่างประเทศนําได้พี่น้องเ๋ยเนาะที่รับชมบอหลาย,ยูพี่น้องเลยมื้อนี้กะมาอัปเดตคือเก่าพี่น้องทางบหบครัว เอื้อนซานของน้องลินดาพี่น้องเไยเนาะหลังจากขึ้นเที่ใหม่พี่น้งนนองเไยเนาะเพส่วนกะเก็บป,ปวดทั้งพวสาดเป็นทีเรียบร้อยมาเลยจะจูดขยุ่งขยะพี่น้องเไยเนาะุบนป่าทางลุงเพม่อนกะอันนี้เนาะเดี๋ยวจะไปสอบถามเพม่อนเล็กเน้อยพี่น้องไงป่าลุงเพม่อนกะนหัทั้งล้านเผาห้องเย็นแหละเนาะสบายดีดยอ่าเป็นจังได้อยู่ดีมีแห้งหรือว่ หลังจากขึ้นเฮือนใหม่สองคืนที่สองเนาะนนสามเมืเ่อไหรสาบม,มื่อนี้แหละนอนเฮือนใหม่แม่นบอกคืนที่สองมั้งบืนที่สามคืนที่สามบ่อมเออคำคำมือเออคืนที่สามนอนลืมไปพี่นอ้องเลยเมื่อวานนี่เราก็ได้มาอัปเดตคืนที่สองวันเนาะมือแรกเลยคืนที่สามเนาะวันนี้นอนสามคืนเป็นอะไรอันลานนอน อันน่ะรับพันดีอยู่บ่ะคนบอลได้บอกเลขบอกเบอร์วะโดยโดยโดยเพราลูกชายคือไปนอนเป็นหมู่คางนั่นนะนอนน้ำกันอยู่ห้องเดียวเออบิลลี่บิลลี่เนาะน้องน้อยอ๋อพรดะที่สี่คนออุ่นขึ้นแล้วป่ะเนาะดอยดีเนาะมื้อนี้เงียบเนาะดยคนเงียบายพี่น้องเลยเมื่อวันแล้วโอ้เหลือแต่จาน สวัสดีจารนพ่อลูกศิษย์ลูกหาดีบุญละไรบ่เนี่ยฮะโดยเมื่อมัดเขาดีบุญอะไโดยดีบุญอะกับเมื่อบ่าเนาะโดยเมื่อไรพ่อถี่น้องเงียบเงาเลยบาดน,นี่เนาะอืะอไปเป่าอยู่บ้านประสิทธิ์ปูอือโดยโดยโดยโอ้มีปปะมะขามหวานอีกอันน้อยกัมเบลี่ไปปิดโอ้ไปปิดขอซีมันได้จังหวัดนึ่ย เอามาแต่ทางได้เนี่ฮะมันจะไหวโอ้พูนให้ขึ้นเอาเหรอเนาะได้โอ้หวานเนาะหวานอือหึพอดีกินเนาะโดยกินเขาเนาะแซ่บได้เลยน้งไม่ได้ซื้อเขาให้อือโดยโดยโดยเนาะพี่น้องเกษพุ่นเสียงหนังเฮียนสนั่นมันไหวเนาะเพป่นเขาเฮียนตั้งใจเฮียนขนาดน่ารอดหนิเนาะเอาเดี๋ยวสิไปเบิ่งทั้งหัาเฮียนก่อนเด้อเด้อป้าลุง โดยโดยโอเคพี่น้องเไงแล้วก็จะเข้าไปติดตามมึงพุ่นการเย็นของน้องๆก่อนพี่น้องไงพอเป็นอย่างไรต่อเนาะพี่นอ้วอวะแยผมก็ปิดห้องเยี่ยนไว้สบายดี สบายดีโอ้หนังเห็นใหม่เนาะแต่คนโอ้เรืสบายดีสื่อนอกยังสื่งังโอ้องเจ้ามาใหม่เนาะดสบายดีสื่งลูกตั้งใจเฮียนเด้อมาขู่มือเด้อในครูผสอนขู่มือเด้ออือเอ้า สวัสดีสาวครูสวัสดีสาวพินตาสวัสดีลูกโดยตั้งใจเฮียนเด้อโดยเอาโอเคบัดนี้เฮียนได้เลยเนาะสวัสดีลินดาเป็นไงพอเขียนเองบ่นี่ฮะอ๋ออะไรของมาท่องเอาเนาะอืเอ้ามันกระด้านเลย นังเฮี้ยเต็มเลยพี่น้องคนนี้ ได้ป่นด้ผมอ่านอืมมองหน่อยเเาเเาท่ไ้ปุ้นหนูเออ จืดดีโอหนักเฮียนฮักกลับมาเป็นอะไได้องนี้ฮะสวัสดีสวัสดีแม่นองกระทองด้วสด้ยต้องพาเขา อันนั้นเด้อบอกลูกเด้อสามโมงเห็นไเรียนโหลดเด้อตั้งใจเรียนเด้อให้เขาตั้งใจเรียนเด้อความครูมาสอนนี่ผมมีโอกาสได้ต่อไปขอบุนจ้างเด้อโดยโดยโดยพี่พี่มานั่งน้ำกันพี่มานั่งน้ำกันหัวได้ไปไปเอาไปนั่งน้ำกันหัวนังน้ำกันเด้อนี่นั่งน้ำกันโหลดเโต๊ะกับ่พ่อพี่น้องไอ้ตัง นักเฮียนมาเพิ่มอีกสามคนใจเฮียดเด้อแต่ละคนออกไปกระดานไปสมารอไปกระนยาพี่น้องตัวความสามารถอะไรบ้าง่เออนักเฮียดเพิ่มขึ้น อพี่น้องเลยตั้งใจเด้อโอเคพุ่นๆเออ่นไคืออ่นบาต่อ่าวพี่น้องเลยทางครูประกสบ้อนลายเฮียนใหม่น้ำแน่พี่น้องเลย นีกระดานทอมห้าสิบหกเล็ก้ปะหกสิบตะเจียเขามค่อยๆเข้นแนวนี้หกสิบเจ็ดอนนัเฮียนใหม่นั่นะเจ็ดสกนังเฮียนเก่านี่อันาได้บ่อกทองพญทนาพญนาเมยกี่ใหนู่ตั้งเดียวตังเดียวยกอันด้ได้อานาได้จิบอสอนเป็นเมือทุกคนได้แล้ว

ปุ่มเจ่าเด้อะอนาคทองทองือน้อ่างอ่างอ่อหวานเจ้าาพราพรป่มเจ้าเด้อืมเอามาเดีปึ่มพาปมมันเด้อมาเีเด้อมเฮียนต้องอย่าลืมปุ่มให้จุนองอ่านแล้ว้จุนองใจเอาเด้อเข้าใจบอดจเอาแต่ละคนงันกัญาคือบอกลูกให้อ่ใเอาในกระดานเอา

เลยาหยุดกรเล่นเคนหับแล้วนะอ้เนาเออก้าสิหับอยู่เาต้องเยน้มันลเราบังสูตรเนาะเออาเล่าให้เอซีฟังน่เออเล่าให้เอซีฟังดูได้อยู่เอาแต่บางซองกดวบางซองเราต้องปังเกเราเปสองหนึ่งซองสองสองสี่สองสองหกสองสี่แปด São rasip, <susurra> são mobs, são. São quem se fez, são passivos, são casipais, são sinais, são rasipais, são pedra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 s, são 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 อาาเห้าาเสิาหาเสาเสิบ yup. <po bio> เอา่เอาไปห่นหากาิาเสิบห้าเออเอาไปหาสิบเป็นหาเออนั่นแหละ

ข้าทสองเออโอเคเโอเคเออโอเคโอเคาวเอได้ก็เราบังคมันได้เรม้อรตั้งแต่บังเอหน้ากเแล้วกงเก้าเอๆในใช้อันี้ต้องซื้ออันนี้อะนะกันญาเนี้ยน่ะวิชาภาษาง่ายได้ง่าเล ใช่อันนี้ได้เบาไม่ได้ไหนวิชาสาราเพิ่งวาดนี้น้องน้อยนน้้อองยยังเขียนมาได้แต่อ่านเริ่มได้แต่ละคนแต่เขียนใหม่นี่ปอซ้แล้วเนาะโอ้โหเขียนงามตัวนี้เอองามงามอ่ะตัวน้อยโสดเลยนี่แตเขียนเก่าไปได้เขียนเก่าถ้าชอบได้ส์ เออเปลี่ยนกนเด้เออดีดีเพิ่งเขียนพอก็ดีเลยใครแน่เลยะดีขึ้นแล้วน้องไก่ทองบมนเลน้องไก่ทองลืมปึ้มลืมปึ้มเมาเยนลืมปึ้มพม่้องเลยอันนี้ังน้อยใช่หมสีาเดมยะกาโ้างมาวิชาาซาลาวฮาซาลาวฮัทอันฮัอันย่งอนี้

สารเออถ้าจำเม็ดเป็นสารเออข้างๆดีีล้ากเออนือดเอาอนอนไวิซาวิซาคาซาเเลเ่ัสังอันี้ฮัจ้าัจ้มอเจ้าเขียนเองฮัตอาน

โอ้ตั้งใจตั้งใจมาเฮ็ดขมือเด้อยินด,ดีตอนหับพี่น้องไงนักเรียนก็เพิ่มขึ้นบุมิโต๊ะบาทเนี่ยแล้วเวลาเสียให้ทั้งอันป้าลูกไปเห็ดโต๊ะอีกอันหนึ่งพี่น้องไงอา้ามื้อนี่กะมาเยี่ยมยมนักเรียนเนาะนะ บ่แล้วเออเดี๋ยวสิซื้อมาให้ใหม่อีกเอออโอเคโอเคได้สั่งเออเอา่ยแกะเเอากระดาษไปสิก็ได้มาเขียนนั่นเขามามมมีกับบทันกันเด้ออ่าเออมันเปลืองเนาะ อืมชะนะมาตั้งแล้วเขียนให้เขาอจะหนีก็ได้เด้ออาพี่น้องเลยเนาะแมนแมนก็มาติดตามเบิ่งพี่น้องเลยทั้งน,องน,องน้องๆคนเก่าคืบหนา้าไปหลายเติบนะนเนาะได้แน,น่เนาะใครแน่แล้วพี่น้องก็มีนักเขียนใหม่มาเพิ่มอีกสามสี่คนเนาะโตะจนผมมีพอกันพี่น้องเลยเอา้าผมเป็นยังสู่ต่อไปเดี๋ยวก่วะต้องเวลาสิเบิ่งไม่เศษเหลือให้ทั้งอันอ่า ป้าลุงพัน็ดให้ยพี่น้องไอ้ลุงน้องลินดากัญญาเนาะคลิปนี้กะสิจบก่อนแต่เพียงต่านี้เนาะพี่น้องนาองมาอัปเดตก่อนเนาะเอาสบายดีเด้อพอกันใหม่คลิปหนาเนาะบ๊ายบาย